ร่างกฎหมายการทำแท้งกำลังทำให้ได้เห็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองจากกลุ่มที่สนับสนุนและต่อต้านร่างกฎหมายฉบับนี้นะคะที่ต้องการให้การทำแท้งเป็นเรื่องที่ถูกกฎหมายในทุกรัฐของสหรัฐแต่ปรากฏว่ามีข่าวลือออกมาว่าศาลสูงสุดของสหรัฐเตรียมที่จะคว่ำร่างกฎหมายฉบับนี้ค่ะผู้ประท้วงก็ไปร่วมชุมนุมกันทั้งผู้ประท้วงที่ต่อต้านและสนับสนุนการคว่ำร่างไปประท้วงกันที่บริเวณหน้าอาคารศาลในหลายๆรัฐค่ะ
เสียงผู้ประท้วงตะโกนว่าร่างกายของฉัน ทางเลือกของฉัน เป็นเสียงจากกลุ่มผู้ประท้วงที่สนับสนุนให้การทำแท้งถูกกฎหมาย มีทั้งผู้ชาย ผู้หญิง คนสูงอายุ วัยผู้ใหญ่ รวมตัวกันตะโกนคำขวัญ หน้าศาลสูงสุดของสหรัฐที่นิวยอร์ก ห่างไปไม่ไกล กลุ่มผู้ประท้วงที่เห็นต่างตะโกนว่า การทำแท้งคือการกดขี่ อนาคตต้องห้ามทำแท้ง กลุ่มนี้ไม่เห็นด้วยที่การทำแท้งถูกกฎหมาย แต่การตัดสินจะมาจากภายในศาล มีกระแสข่าวออกมาว่า ร่างของคำตัดสินที่ยืนยันแล้วโดยศาลสูงสุด จะกลับร่างกฎหมายปี 1973 ที่เรียกว่า Roe vs Wade ที่มาที่สนับสนุนสิทธิ์ในการทำแท้งอย่างถูกกฎหมายทั่วประเทศ ถ้าคำตัดสินของศาลออกมาตามกระแสข่าว หมายความว่าจะต้องขึ้นอยู่กับระบบกฎหมายของแต่ละรัฐ ว่าจะตัดสินใจเรื่องนี้อย่างไร ซึ่งคาดการว่าเกินกว่าครึ่งของ 50 รัฐในสหรัฐ คงจะห้ามการทำแท้ง หรือประกาศกฎเกณฑ์เข้มงวด ผู้ประท้วงที่สนับสนุนการทำแท้งอย่างถูกกฎหมายระบุว่า ถือว่าเป็นการก้าวถอยหลังที่จะนำไปสู่การต่อสู้เรื่องสิทธิผู้หญิงกันอีกรอบ
I think it could be overturned, and then it's going to become a war on women's rights again. Something that our mothers and grandmothers already did before, and I can't believe that they now have to live through this again, and that there might be back alley abortions again. Because abortions, it's never going to be banned. It's never going to go away. All they're doing now is just sacrificing women's health and the medical issue.
ฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่ไม่สนับสนุนการทำแท้งระบุว่า ตอนนี้ผลการตัดสินยังเป็นเพียงกระแส ยังไม่มีผลชัดเจน แต่คิดว่าการห้ามการทำแท้ง เท่ากับการรักษาชีวิตของตัวอ่อนในครรภ์
I think what's going to happen if the Supreme Court does overturn Roe v. Wade, we will, of course, have 50 states where the people in those states, through their elected representatives, will get to decide what the law is going to be in their state.
การต่อสู้เรื่องกฎหมายทำแท้ง สะท้อนการเมืองในสหรัฐ พรรคริพับลิกันทำงานเคลื่อนไหวอย่างหนักมาตลอด เพื่อให้คว่ำร่างกฎหมายฉบับนี้ ขณะที่พรรคเดโมแครตออกมาประท้วงเรื่องนี้เช่นกัน โดยระบุว่าต้องโกรธ ต้องประท้วง ไม่ใช่เวลาที่จะอยู่นิ่งเฉย เพราะสถานการณ์ขณะนี้สำคัญมาก เรียกว่าหน้าสิ่วหน้าขวาน ถ้าการคว่ำร่างสำเร็จ จะเท่ากับเป็นชัยชนะของพรรคริพับลิกันที่ต่อสู้เรื่องนี้มานานหลายสิบปี และมีเสียงของผู้พิพากษา 6-3 ที่น่าจะสนับสนุนแนวทางอนุรักษ์นิยมเป็นเสียงข้างมาก การทำแท้งสะท้อนความเห็นต่างทางการเมืองอย่างมากในสหรัฐ และการต่อสู้ยืดเยื้อมาเกือบ 50 ปี ศูนย์วิจัยพิวสำรวจความเห็นพบว่า 59% ของผู้ใหญ่ในสหรัฐเชื่อว่าการทำแท้งควรจะถูกกฎหมายในทุกรัฐ ในเกือบทุกกรณี ขณะที่ 39% เชื่อว่าควรจะถือว่าผิดกฎหมายในเกือบทุกกรณี
คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอและข่าวสารมากมายจากเราค่ะ